สวัสดีค่ะ จากด้อมเรนเจอร์ด้อมพี่แจมเหรอคะ เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายละครตอนบ่าย เดี๋ยว จะถ่ายไลฟ์หนูจะไลฟ์มาราธอนเดี๋ยวหนูไปไลฟ์ที่กองด้วยนิดนึงไม่ต้องนั่งวิน โอเค ก็ไม่นั่งวินไง ก็ไม่ได้จะนั่งวินค่ะทุกคน ใจเย็นนะ หนูยังไม่นั่งวิน หนูแค่ตัดสินใจอยู่ หิวข้าว หิว ถึงแล้วนะ เดี๋ยวบอกพี่เชษว่าให้ซื้อขนมปัง อันนี้ทาศูนย์สี่อยู่ค่ะ ศูนย์สี่ผสมกับศูนย์ห้า ศูนย์สี่ข้างนอก ศูนย์ห้าข้างใน คุณการทัศนะ สวัสดีค่ะพี่การเราไม่เจอกันเลยนะ เมื่อไหร่เราจะได้เล่นละครด้วยกันเนี่ย เมื่อไหร่อยู่ไหนจ๊ะกำลังไปตึกแกรมมี่ไปโปรโมทละครค่ะ ละครหนูออนวันแรกต่อจากพี่เลยเมื่อวานสงครามหมอลำจบใช่ไหม หนูออนต่อพี่เลยคุยกับพี่เบิ้ลอยู่ บอกพี่เบิ้ลเหมือนกันว่าหนูออนต่อพี่เบิ้ล แหมพี่เบิ้ลถ่ายละครเสร็จสีผมทองใช่นะ เรตติ้งปังๆนะหุยจะสู้สงคราม หมอลำได้ปะคะเนี่ย สาธุนะคะ พี่ก็ส่งเรตติ้งมาให้หนูดีมากเลยหนูเดี๋ยวหนูจะพยายามดันให้ไปต่อนะคะ พี่การกับพี่เบิ้ลก็ทำไว้ดีซะเหลือเกิน น้องสาวก็ไม่รู้จะสู้พี่ชายได้ไหม กินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินเลยค่ะ ตื่นมาปุ๊บแต่งหน้าแล้วมาเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยกินแค่โปรตีนเชค แต่อันนั้นกินทุกเช้าอยู่แล้ว เขาบอกนางเอกสวยนะจะรอชม อืมเมื่อไหร่เราจะได้เล่นด้วยกันบ้าง เมื่อไหร่ เนี่ยจับมาเลยพี่การเบสพี่เบิ้ล เดี๋ยวไปบอกพี่ป้อนกัน เอาสามคนมาเจอกัน หนูติดอยู่แยกอโศกเนี่ยยังไปไหนไม่ได้เลยทุกคน จัดละครกันเองเลยไหมแบบละครคุณธรรม ให้พี่เบิ้ลลงทุนแล้วกันเนาะเราให้พี่เบิ้ลอ่ะพี่เบิ้ลรวยที่สุดละ เขาทำงานอะไรนะ festival เขาแบบ เขาเดี๋ยวนี้เขาเป็นเจ้าของรายการเดี๋ยวเขาทำอะไรด้วยนะทำหนังนี่เราต้องให้พี่เบิ้ลลงทุนให้แล้วล่ะ อยากได้ให้ไปบอกพี่เบิ้ลนะคะให้พี่เบิ้ลลงทุนหนูเล่นอย่างเดียวพอ ไม่ได้พูดถึงพี่ชายมานานมากเลยเนี่ยพี่เบิ้ลเนี่ยแต่ว่าคุยกันตลอดนะคุยกันเรื่อยๆเลย ไม่ได้เจอเลยอะนางพาชวนไปกินข้าวก็ไม่ได้ไป ช่วงนี้ไม่ได้เจอคุณเบิ้ลปทุมราชเลย น้องจ้าจ้าสวัสดีจ้าเมื่อวานน้องมาบ้านพี่ปะ ใช่น้องปะที่เป็นเพื่อนโบ๊ทอยู่ที่บ้านน่ะ พี่ พี่มองหน้าอยู่แต่พี่จำหน้าไม่ได้แบบเพื่อนโบ๊ทคือใครบ้างเลยแต่พี่เห็นอยู่ว่าโบ๊ทพาเพื่อนมาบ้าน เล่นกับพี่เบิ้ลก็สนุกดีสนุกสิสนิทกันสนิทมากเลยแหละพี่เบิ้ลน่ะ ที่สุดเลยพี่ชายคนเนี้ย ไม่รู้หนูจะยังเป็นน้องสาวอันดับหนึ่งเขาอยู่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ พอหนูไม่ไปกินข้าวด้วยหนูติดงานเนี่ยเดี๋ยวก็หายแล้วไม่ชวนหนูละเอามากระทรงโอมากาเสะไม่ได้กินแล้วเนี่ย สนิทกับพี่แจมยังพี่แจมก็สนิทค่ะสนิทมากขึ้นแต่ก่อนแค่รู้จักเพราะว่าเคยแคสละครด้วยกันอยู่ช่องวันด้วยกันพอมาเล่นละครก็สนิทเลย มันไม่เหมือนมันไม่ต้องเริ่มแบบ ไฮ ชื่ออะไรเนี่ยมันไม่ต้องเริ่มแล้วอะนึกออกปะมันรู้จักกันอยู่แล้วอะ มันก็สนิทกันแป๊บเดียว รอดูเบสกลับไปกับเซียนหลังรอเลย เขาน่าจะลงประมาณต้นเดือนธันวามั้งคะที่หนูถามมาสต็อกเขาเยอะ ดาราไปออกเยอะ นี่ยังบอก พี่โน่เลยว่าเราสนิทกันอยู่แล้วเราก็ ชิวๆแล้วกันเนาะวันนั้นน่ะพี่ก็ คอนเทนต์ฉ่ำๆพี่ก็ไปกับดาราแล้วกันพวกเรามันคนกันเองอยู่แล้ว หนึ่งล้านหัวใจแล้วขอบคุณนะคะ วันนี้คุยกับบิ๊กยังนี่ไงเมื่อกี้บิ๊กเข้ามาในไลฟ์ก็เลยได้คุย ก็คุยในไลฟ์นี่แหละค่ะทุกคนจะให้ไปคุยที่ไหนอุ้ยหนูเพิ่งเห็นว่า พี่โต้งไข่อยู่นี่อ่ะ
อ้าวไข่ร่วง
ดีนะไม่แตก
ไข่ร่วงเลยเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าว
ไม่เป็นไรหนูทิ้งไปละ ไข่ ไข่เมื่อวานทีมงานฝากของกินมาให้แม่ มีไข่ต้มและไข่ต้มไข่ต้มหรือไข่ไม่ต้มไข่ต้มอ๋อมันก็เลยไม่แตก ฮัลโหล เลยไฟแดงมาแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงแกมมี่อ่ะ ข้างหน้าคือศรีนครินทร์มสวละ ก็แม่นุ้ยบอกเบสว่าสิบเอ็ดโมงห้าสิบก็ได้ลูกแม่นุ้ยบอกเงี้ย พอเบสคุยกับแม่นุ้ยตลอด เออโอเค I don't know แต่แม่นุ้ยบอกว่าแม่ยังไม่แต่งหน้าเลยลูก สิบเอ็ดโมงห้าสิบก็ได้ เออทีมงานรีบแต่แม่นุ้ยไม่รีบงง จะถึงแล้ว แกมมี่อยู่แค่เอื้อมอันนี้เราไปอเมซอนใช่ไหมคะ ใช่พี่โต้ง
เดี๋ยวเราเข้าด้านหน้าเลยก็ได้ครับ
แต่ว่าสสตูมันอยู่อเมซอนใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปทะลุจอดอเมซอนนะครับ
โอเคหนูจะไปซื้อขนมปัง
เดี๋ยวเราเข้าด้านหน้าครับ
หิว
รถได้ไม่ติด
กินดีไหมกินเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรถามแล้วสมองเบลอ พาพี่แจม ไปรถละพูหนูไม่ได้ทำแล้วอะดิ ก็ทำได้นะ อ๋อ หนูนัดกับพี่แจมไม่ได้ลดละพูนี่หนูนัดกันไปเดินป่า หนูบอกว่าถ้าพี่ไปหนูจะไปถ่ายคลิปเดินป่าด้วย เพิ่งจำได้ เพิ่งนึกออก เพิ่งนึกออกจริง คุยกันนานแล้วแต่ว่าช่วงนี้ถ่ายละครไงตอนแรกพี่แจมอาจจะไปวันที่สิบสามนี้แต่สิบสามนี้ก็ถ่ายละครด้วยกันอีกก็เลยบอกว่าเออเราคงต้องถ่ายละครให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยตอนแรกจะไปวันที่สิบสาม พี่แจมบอกไม่ให้เขาให้หนูไปแล้วค่ะ ไม่อยากจะคลิก <laughs> เดี๋ยวพูดถึงคนนี้เยอะคนนั้นเยอะเดี๋ยว ก็บอกไม่พูดถึงบิ๊กนะ ก็ไม่มีใครถามเรื่องบิ๊กเลยอะ คิวเทไปไหนนี่ไงเมื่อกี้เพิ่งดูคิวเทไป นางอัปเดตว่านางแบบสองปีที่ผ่านมานางไปแบบจังหวัดไหนมาบ้างไปเยอะมากเลยอะ
Front left.
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคอนเทนต์เดินป่าไปแน่นอนไปแน่นอนเพราะว่านางนัดกับหนูละ รอดูแต่ตอนนี้ดูละครก่อนขยันไลฟ์มาก วันนี้ฉันทำมาราธอนค่ะละครฉันมาวันแรกค่ะคุณโอ๊ตให้ฉันไลฟ์เถอะ ฉันหายจากการไลฟ์ไปประมาณ สองอาทิตย์ปะ นานมากอะ ขยันไลฟ์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะบิ๊กขยันกว่าเบสอีก จริง ถ้าว่าเบสไลฟ์บ่อยแล้วอะยังสู้บิ๊กไม่ได้อุ้ยดาราดารา อุ้ยใครอะเธอเธอดาราอยู่หน้าตึก ใครวะ ดาราใครอะ
หึ
ใครวะดารา เขามารอใครกันอะ ดาราคนไหนอะ
เอารีบ
เบสก็ดารานะ ดารากี่โมง
เดี๋ยวเอาไม้ลงอ่ะ
เธอเขามารอดารากันนะใครวะ อยากจะเปิดหน้าต่างออกไปเผือกบ้างแต่ว่า ยังไม่เห็นส่องอยู่
ใช่
แสดงว่ายังไม่เดินลงมา แฟนคลับรอดารากันเนี่ย อืมจะมีใครมารอหนูหนูไม่ได้มีวาสนาขนาดนั้นทุกคนที่จะมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายมารอ ใครอะดารา ไม่เห็นเลยอะ จี เอ็ม แน่เลยดารา โห เยอะไปถึงในตึก หนูไม่เคยทำตัวเป็นดาราทุกคน เป็นอย่างเงี้ยแหละ หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านหนูเป็นคนธรรมดา
จะไปอเมซอนน่ะ มาถ่ายรายการไปทางนี้ได้เลยนะ
ที่หนูอยากรู้มากว่าดาราคนไหนมาวะ ทำไมคนมันเยอะอะ ใครทุกคนคิดว่าใครมีใครรู้บ้างว่า จี เอ็ม ใครมา เคยไปสนามบินไหมแล้วแบบ มีคนมารอดาราเกาหลีอ่ะ หนูไม่กล้าเดินผ่านเลยนะทุกคนใจไม่ถึงอ่ะ หนูแบบว่าเฮ้ย เขามารอดารากัน
เนี่ยครับ
โอ้ยนี่ไงพี่พึ่งโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พึ่งสวัสดีค่ะ
ต้องเอาบัตรก่อนเหรอ
หนูไปแค่นี้เลยนะ
อันนี้พี่
หนูไลฟ์อยู่
ใช่ตามหนูทางไลน์เนี่ยแหละ อันแอมาพี่ถืออันนี้ให้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้ขึ้น
อุ้ยดาราใครอ่ะ ดูแต่ดารามาทีอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ แม่นุ้ยมายังคะ
มาแล้วค่ะมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วลูก
อ้าวแล้วบอกหนูมาสิบเอ็ดโมงห้าสิบก็ได้ลูก
ไลฟ์อยู่ปะคะเนี่ยเออ
ใช่ค่ะไม่กล้าแพนกล้องไปเห็นว่าเป็นดารา
อืม
เอ้าไม่ใช่ชั้นนี้เหรอ
พี่พี่ลงจากนี้
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
วิธีการดูศิลปินว่าอยู่ไหนแล้ว
หรือดารา นี่ผู้จัดการเช็คศิลปินจากไลฟ์นะคะ
เช็คเช็คน้องจากไลฟ์ค่ะว่าน้องอยู่ไหนแล้ว
เจอดาราก็ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวสิบนาทีก่อนเข้ารายการ เข้ารายการห้าสิบพอดี
ได้ อ่าอ๋อที่มาบอกให้มาห้าสิบคือเข้ารายการ
ห้าสิบคือพร้อมเข้ารายการ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เพิ่งหนูฝากสเปน
เดี๋ยวน้องเบสติดไวเลสห้องนี้ก่อนก็ได้
หนูเอาอันนี้มาหนูเอาอันนี้มาให้แม่สวัสดีค่ะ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  ติดไมค์แป๊บ
แต่รถไม่ติดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นมันไหลลื่นมาก
มันติดตรงทางลง
ทางลงสะพานใช่ไหม
แล้วก็ไฟแดงก็เป็นปกติ
มันของการดูรถติด
แต่แต่แม่นุ้ยบอกว่าของแม่นุ้ยติดกว่า
อืมแต่แต่เมื่อกี้ดูเบนไม่ติดเพราะว่า
ตอนแม่นุ้ยมา ใช่ของเบสดูโล่งกว่าพอลง
เพราะว่าเห็นติดตรงสะพานก็แบบเฮ้ยแย่ละแต่สรุปไม่ติดลงมา
ใช่พอลงสะพานมาแล้วลื่นแหละ
ค่ะ จัดผมอะไรหน่อยไหม
ก็สวยอยู่นะธรรมชาติสร้าง
อืมสวยจริง สวยจริง
ธรรมชาติสร้าง
เมื่อวานได้ดูคลิป อีพีหนึ่งปะพี่ส่งให้แม่ไป
คลิปอันไหน ดูแล้ว ดูทุกอย่างแล้วที่ส่งมา ทีทรง teaser ก็ดูทุกอันแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อรอนี่เลย
ใช่สิบนาทีเข้ารายการ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะวันแรกค่ะ
เบนนั่ง
สาธุค่ะคอลเลตติ้งเยอะๆสวัสดีค่ะ เยอะอยู่แล้ว
นะ
เยอะอยู่แล้วเห็นไหมทุกคนได้ยินไหมอย่าทำให้ผิดหวัง
เบสเดี๋ยวสคริปต์วันนี้เน้นคุยเรื่องละครเลยล้วนๆเลยอ่ะก็คือเปิดมาก็คือวันนี้มาส่งมามาส่งตอนแรกเนาะ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาคือแบบตามหา แม่มาทั้งเรื่องเรื่องนี้ตามหาพ่อสักทีเรียกว่าเปลี่ยนแนวสักทีอะไรเงี้ยเปลี่ยนแนวยังไงบ้างก็ก็นี่แหละเล่า character เราว่าคือเหมือนเรื่องที่ผ่านมาก็คือตามตามตามหาแม่มาตลอดเรื่องนี้ได้เปลี่ยนแนวคือตามหาพ่อว่าเปลี่ยนแนวนิดนึงแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาคือแบบเราเรียกว่าได้ได้ทำอาชีพที่ค่อนข้างแบบว่า แบบแม่ค้าส้มตำกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ได้เปลี่ยนแนวได้มาเป็นสาวสาวที่อยู่ในห้างอยู่อยู่แอร์เย็นๆอะไรประมาณเนี้ยแบบเรียกว่าความ ได้ได้เปลี่ยน เหมือนเปลี่ยนแนวนิดนึงแต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมใช่
ตามนี้ได้ว่าหนูอ่านไหม
ใช่แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยอ่าเรื่องของการทำการบ้านของการเป็นเป็นเป็นพนักงานห้างในแผนกอาหารสดเนี่ยต้องทำการบ้านยังไงบ้างก็เนี่ยแหละเหมือนแบบส่วนมากคือจะเป็นฝึกหน้างานใช่ไหมลูกคือแบบไปฝึกหน้างานเลยอะไรเงี้ยคือเรื่องเนี้ยคือต้องเป็นอ่าเป็นพนักงานแบบแผนกอาหารสดเนาะต้องแบบคือเรียกว่าคือเมื่อก่อนอะเราไม่มีพื้นฐานพื้นฐานเรื่องนี้เลยเคยเห็นแบบในห้างเขาก็ยืนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยซื้ออาหารสดเองอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือต้องรู้ทั้งแบบอาหารสดต้องดูยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องฝึกแล่ปลาเองด้วยอย่างเงี้ยก็เลยต้องไปฝึกหน้างานเลยซึ่งพอฝึกแล้วก็นั่นแหละก็ก็มันก็ไม่ได้ยากเหมือนกันแล่ปลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เอาคืนกองหมดแล้วแต่สิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของการดูอาหารสดที่แบบว่าดูปลาหมึกต้องเอามือจิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ได้ค่ะ
การร่วมงานแจมอะความ <chuckles> อวยแล้วอวยอีกอะประทับใจเขายังไงบ้างพูดถึงเรื่องติดดินก่อนเนาะที่บอกว่าแจมเขาแบบเขาจะอยู่กับทีมงานทุกคนน่ะนั่งทุกที่บนขอบถนนอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบการที่เขาใส่ใจเรา
ค่ะ แล้วเข้ามาเขาจะชมหนูไหม
เดี๋ยวให้ชม
โอเค
เดี๋ยวให้ชม
เดี๋ยวให้ชมเหรอแปลว่าเขียนให้ชมเหรอ
ต้องต้องมีต้องต้องคุยกับเขาก่อนว่าชมอะไรบ้างอะแต่แต่เบสคือนั่นแหละ
ให้เขาชมจาก feeling สิไม่ใช่เขียนให้ชมอ่ะ
แต่ถ้าอวยอวยแล้วอวยอีกไงเรื่องแจมอ่ะเออ
หนูอวยอยู่แล้วเรื่องอวยแต่ว่าเขาจะชมหนูไหมพี่ต้องให้ airtime เขาชมหนูคืนนะ
ได้ถ้า
เยอะๆเลย
ถ้ามีให้ชม
โอเคแบบไม่บีบด้วยเอาจากใจ
การดูแลด้วยอ่าเรื่องแบบซีนที่แบบต้องอยู่ตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามายืนกั้นไว้หรือแม้กระทั่งแบบซีนน้ำหล่ออะไรเงี้ยที่แบบเขาจะแบบ test ก่อนว่าว่าหม้อมันฟู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแบบความใส่ใจอะไรเงี้ยแล้วก็ร่วมงานแม่อ๋อมความแบบความเป็นมืออาชีพของเขาที่แบบว่าตอนแรกคือคิดว่าแบบต้องแรงเยอะแน่ๆต้องแบบกระชากต้องอะไรแน่ๆแต่สรุปเขามีเทคนิคการจับที่มันดู
ค่ะ
soft ลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความแบบเข้าถึงบทบาทของเขาแบบห้าสี่สามอย่างเงี้ยยังเล่นอยู่แต่สองหนึ่งแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปแล้วอะไรเงี้ยแบบการแบบการแบบกลับมาอารมณ์ของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แซวได้ว่าก็ได้บทเรียนมาจากแม่นุ้ยนั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยแซวแซวไป
อ่ะถ้าแม่หนูอยู่ไหนเนี่ย
แม่มาไหมอะ
แม่จะเข้ามาทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ หรือแม่น่าจะเข้ารายการอ่าแล้วก็ประเด็นนี้แหละสุดท้ายกันก็เหมือนแบบพี่อยากจะโยงเรื่องชีวิตนิดนึงว่าที่ผ่านมาเราเป็นเสาหลักของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเวลาเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยก็ก็อาจจะมองแบบหลายๆอาชีพที่เราแบบเคยเห็นมาแล้วก็หลายๆอาชีพที่เราเคยแสดงด้วยอะไรเงี้ยยังไงบ้างก็คือบอกได้ว่าเป็นเด็กที่ชอบสังเกตอยู่แล้วเมื่อก่อนเองก็สังเกตทุกๆอาชีพเหมือนกันแล้วก็
ได้ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันมันมันหนูต้อง
พี่ยุ้ยปะ
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
โอเคไม่พี่ยุ้ย
หนูต้องย้ำหน่อยนะว่าแบบทุก
นึกว่าสวัสดีค่ะ นึกว่าอันนั้นซาวเช็ค
อ๋อไม่ไม่ใช่พี่ยุ้ยไม่ใช่พี่ยุ้ยน้องหนูต้องย้ำกับต้องต้องย้ำนิดนึงว่าทุกอาชีพเป็นอาชีพที่มีเกียรติแต่เป็นอาชีพที่สุจริตเออแต่เพียงแค่เราแบบมองว่าทุกอาชีพเขาแบบเขาดูลำบากกว่าเราเทียบกับอาชีพนักแสดงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมองมองเป็นมุมที่เวลาเราเหนื่อยเราท้อก็มองมุมมุมเนี้ยแหละอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเราได้แสดงเราได้ไปสัมผัสเขาอะไรประมาณ
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมี
ได้ค่ะ
insert insert ภาพตั้งแต่เรื่องแรกที่เราเป็นแม่ค้าส้มตำเป็นกรรมกรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าก็ต้องเล่าตั้งแต่เป็นกู้ภัย
ใช่
ส้มตำกรรมกร
แต่ไม่ต้องลง detail นะเล่าว่าเมื่อก่อนหนูเป็นแม่ค้าส้มตำเป็นกรรมกรเป็นกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยเล่าแบบเร็วๆก็ได้แต่พี่มี insert ภาพให้
โอเคค่ะ
ที่เคสหนึ่งมันจะเป็นของไฟล์เรากับ
ใครเคยดูหนูแต่เรื่องแรกบ้าง
หนูต้องดูกล้องไหน
เรื่องสองก็ได้
ชีวิต ใช่
ข้ามเรื่องแรกไป
กล้องกล้องสามกล้อง
ใช่อันนี้ กล้องนี้แหละกล้อง
อ๋อ ดูเรื่องสองกันเนาะ
ที่สุดอืมกล้องเดียวกับโฆษณา
ดูถูกเรื่อง ขำอะไรอ่ะรู้นะ เขาให้เล่าแต่เรื่องแรก
คือกล้อง
ทำไมล่ะคะเรื่องแรกหนูก็เล่นดีนะคะ
คือกล้องชิดค่ะแล้วก็เป็นกล้องนี้แต่ว่ากล้องเดียว
เรื่องแรกแจ้งเกิดเลย รายการเขาเริ่มแล้ว เมาเยอะ
คอลเกต Optic White Charcoal ยิ้มออร่าได้เต็มที่ แอร์เอเชีย
Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา ไทเกอร์พลัสลีโอโพวิโดนเจลใช้ฆ่าเชื้อโรคบริเวณบาดแผล ยาใส่แผลโพวิโดนไอโอดีนตัวยานำเข้าจากอเมริกา เป็นยาใช้ภายนอกอ่านฉลากก่อนใช้ยาลีโอโพวิโดนเจลผลิตโดยบริษัทห้างยาตราเสือดาวจำกัดประเทศไทย
New X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของไทยกัมพูชานะฮะเมื่อวานนี้ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเจ็บไปสี่นาย
อืมกินไม่ทัน
หนึ่งในนั้นข้อเท้าขาดนะครับแต่ว่าสองนายครับที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยนะฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าทุ่นระเบิดที่เหยียบเนี่ยของใหม่แน่นอนเพราะก่อนหน้านี้เคยลาดตระเวนมาแล้วสแกนแล้วมันไม่มีครับแปลว่ามันต้องเพิ่งมาวางนะครับคุณผู้ชมอย่างพลทหารอภิรักษ์ศรีสมชัยอายุ
ไม่ได้กินอะไรเลย ค่อยไปกินที่กอง
ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาข้างขวา
ไม่ได้กินยังไม่ได้กินอะไรเลย
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
มันจะไม่ทันมันจะเนี่ยเข้าแล้วเนี่ย
กล้อง
เล่าให้ฟังเลยตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองและเพื่อนรวมยี่สิบห้า
กล้องส่อง ตรงข้ามกับ คือเพราะวางตรงนั้น
นาย ได้รับคำสั่งให้ออกไปวางแนว
แล้วพี่เชษฐ์ล่ะคะ
ต้องหายากเลย
รั้วลวดหนามเพิ่มเติมเพราะว่าถูก
พี่เชษฐ์พาน้องหมาไปหาหมอ
ฉะนั้นหนูต้องอยู่
ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมารื้อไป
วันนี้น้องหมา
วางยาสลบจำไว้ก้อนนี้ไม่ว่ากล้องอื่นก็จะย้ายไปแค่ไหนจำไว้
จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ที่ข้อเท้าขาด ทำหน้าที่ถืออาวุธลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยเพราะจุดนั้น
เจอพี่พึ่งไปก่อน
ได้สิเจอพี่พึ่งก็ไม่ว่าอะไร
ใกล้แนวชายแดนและยังไม่มีรั้วแน่นหนาแล้วมีทหารกัมพูชามาปรากฏตัวใกล้ๆบริเวณนั้น
เจอพี่พึ่งก็ดี พึ่งก็ดูแลด
ขณะกำลังีมัดลวดหนามอยู่ปรากฏจู่ๆตูมเห็นจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ทรุดลงกับพื้นกุมขาไว้ตัวเองและเพื่อน
พึ่งหนูขอสเปรย์ แล้วพี่พึ่งก็ดูพี่ก้องด้วยเหมือนกัน
ก็ดูทุกอย่างที่เป็นของมีหมดเลย
ก็รีบวิ่งไปช่วยนะครับตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองก็ถูกสะเก็ดระเบิดเช่นกัน
อ๋อ พี่ก้องด้วยปะ
ใช่ถ้าอันไหนมีไม่ว่างก็
ครับ
ไม่มองผมผมก็ไม่ได้มอง
สลับโอเค
สลับกัน
ด้านหลังเลยครับคือผมไปเลย
ขอบคุณค่ะ
คือจ่าแกก็ไป ไปเฝ้าระวังให้ด้วยแกก็เห็นผมด้วยแต่ว่าพวกผมไม่ได้ลงอ่าไม่ได้ลงตีนไปครับ แต่ผมคือเข้าไปทำงานลวดหนามอย่างเดียว
ไม่กล้าพูดอ่ะ
กลัว
ถ่ายรายการอยู่
ตอนนั้นผมหันหลังให้แกผมกำลังมัดลวดมัดลวดหนามอยู่ครับ
ไม่เคยมาไลฟ์หนูไม่เคยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่แล้วก็ ดึงหันขึ้นมา
หนูจะไลฟ์ให้คนไปถึงดูละคร
ผมหันหลังมาก็เห็นแก
วันนี้นะ
นั่ง
หนึ่งทุ่ม
กำขาข้างเดียว
แต่ไม่รู้เข้ากองถ่ายจะไลฟ์ได้ไหมเพราะว่าหนูเล่นเยอะมากวันเนี้ย
ตอนตอนนั้นผมไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยว่าผมเจ็บด้วย
ขณะที่พลทหารอีกหนึ่งนายครับอนุชาสุจารีที่เจ็บหน้าอกแล้วก็ตาอักเสบเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ข้างหลังจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์แต่ถือว่าอยู่ใกล้กันมาก
อาจจะต้องลงก่อน ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ค่อยเข้าทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะ
ตอนนั้นเนี่ยจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เดินไปบอกพลทหารที่อยู่ข้างหน้าบอกระวังทหารกัมพูชานะเพราะเห็นแล้วว่าเขายืนอยู่เท่านั้นแหละฮะตุ้มเลยครับเขาเชื่อว่าทุ่นระเบิดที่เจอของใหม่แน่นอนเพราะเคยสแกนแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีครับ
เลย แกเดินไปบอกพลทหารว่า ระวังไว้ให้ดีระวังกันกันให้ดี แล้ว
ไม่กล้าพูดอ่ะ
ทางด้านหลังประกาศมาครับ
ลืมลืมลืม
คนนั่งรอ รอไปครับก็เหมือนอยู่ด้านหน้ามันด่าเราเข้ามาครับแต่เราไม่
นิดเดียวนิดเดียว
มันตะโกนด่าด้วยเหรอหนู
ได้ตอบโต้ ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ
รายการสดค่ะ
แล้วอยู่ห่างกับมันประมาณสักกี่เมตรคะ
รอบวันตอนนี้ทุกคนเปิดช่องวันเลยหนูกำลังรอเข้ารายการอยู่
มาสิบห้าเมตรผมเมตร ก็เงียบไปเลยครับ ภาพตัดเลยครับ
หนูว่ามันเป็นระเบิดที่มันฝังไว้ตอนช่วงที่รบกันครั้งที่แล้วหรือเป็นระเบิดใหม่ที่มันเข้ามาลอบฝัง
มันเพิ่งเข้ามาฝังตอน
สวัสดีค่ะ
แม่ สวัสดีค่ะ
ดังได้ดังได้
เวลาผมไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่ชุดเหมือนกันเลยว่ะ
ก็เลย
เฮ้ย
มั่นใจว่ามันเป็น
แม่ลูกผูกจิตสุดดา
ก็
สวัสดีนะคะทุกคน
เฮ้ยทำไมชุดเราเหมือนกันเลยอ่ะ
เพิ่งมาจากกลางครับ
คุณผู้ชมแล้วพลทหารอภิรักษ์เนี่ย
โอ้โหมองไม่เห็นอะ
ด้วยนะฮะ
สวยมาก
ตัวเล็กเออเฮ้ยเหมือนกันจริงอ่ะ
ก็บาดเจ็บนะฮะนี่ ไหวอยู่
จริงถ้าหนูไม่มีเข็มขัดคือ
เออ
แพ้มากกว่าแล้ว
ใช่เลย
จริง
น่าโกรธแบบนี้
แม่เหมือนมาก
ใจตรงกันนะแม่ลูกแหละ
ไม่ได้ฟังบีฟเลยนะเนี่ย
ลืม วันนี้วันแรกไม่เป็นไรหรอกมันก็พูดในสิ่งที่
อ๋อไม่ได้ฟังบีฟเพราะว่าจะรอดูแม่ถาม แม่รอเล่นหนูอ่านยิ้มแต่ในรถแหละ
จริงอ่ะ
แล้วหนูก็บอกกับทุกคนว่ารอดูนะแม่จะพูดตามนี้ไหม
ไม่พูด
แล้วบีบีฟอย่างเงี้ยสองหน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะ
ถามอะไรเยอะแยะ
เมามอยดีกว่า
ใช่แล้วเราแหละแล้วเราก็คือคุยกันระหว่างที่อะไร
รายการโสด
เขาทำงานสดจ้านี่แม่
อ่า เสียดายไม่น่าต้องรีบไปกองเลยได้มาอยู่กับแม่และได้กินข้าวกันหน่อย
ใช่ เออแล้ววันนี้แม่ว่างด้วย
หนูต้องไปกองบ่ายโมง
ที่ไหน
รามอินทรา
โลเคชั่น รามอินทรามันก็หน้าปากซอยไหมทุกคนว่าไหม
แม่จะไปกองเหรอ ว่างเกิน
ว่าง อยากไปหาพี่กิ๊กอะ
ครับ
แม่ก็ไปกับหนูดิ
เมื่อวานฉันเห็นคอนเทนต์แบบโอ้โห
หยุดทุกคนหยุดกองเขาถ่ายให้หนู
เห็นไหม
พี่น้าสวัสดีค่ะ
ฉันโดนตามแล้ว
แม่เข้าแล้ว
ยกเลิกเลยไหมครับท่าน ยกเลิกไหมครับนายกครับ ระงับ ระงับ
ไปแล้ว
มีกรอบเวลาไหมครับนายก มีกรอบระยะเวลาไหมครับ
สวยมาก
ก็เดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งเลยบอกว่ายังไงเดี๋ยวขอประชุมครมก่อนแล้วก็จะออกมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ไม่รู้จะมีการยกระดับอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้หรือไม่นะครับช่วงต่อไปช่วงร่องรอยวันนี้มีหลายเรื่องรออยู่ติดตามพร้อมกันครับ
หนูเหมือนแม่ปะ หนูต้องเข้าแล้วปะ หนูต้องเข้าแล้วปะ
แต่เขาคุยข่าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเบสค่อยมา
พี่พึ่งหนูฝากถือ ถืออย่างเงี้ยแหละ
นะ
พี่ออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy Anniversary เนาะ
หวานเจี๊ยบ
นี่
สิบสองปีคิดดูดิว่าปอนทนขนาดไหนอะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
พูดเองเลยเนาะ
สงสารพี่ปอน
ฉันก็ต้องมีอะไรดีแหละเขาถึงทน รับวันมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหสำหรับเหตุการณ์ไม่สงบเนาะ
สวัสดีครับ อืม
ชายแดนไทยกัมพูชานะคะจริงๆแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแหละก็รู้สึกเชื่อว่าหัวใจของคนไทยหลายๆคนหัวใจดวงเดียวกันก็คือว่าไม่อยากให้เกิดการสูญเสียอีกแล้วนะคะ
ดูดิพอพอ action เป็นอีกคนนึงเลยดูดิ หรือวางไว้
ครับ
สำหรับทหารผู้กล้าของเราเนาะ
ได้หมด
หรือพี่เพิ่งถือได้
ที่ต้องปฏิบัตินะคะอยู่แนวหน้านะคะ
ได้ได้ถือได้
ครับ
แล้วก็เราก็นึกว่าเอาล่ะจะมีการทำตามข้อตกลงกันแต่
แต่จะอยู่ด้านหลังนะ
นี่ไง
เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมันหมายความว่าอย่างไร
ครับ
ก็หวังว่าทางรัฐบาลไทยนะคะจะมีแนว
แม่น้องมาไหมอ่ะ
ทางใน
ไม่
ไม่มา
เชิงรุก
ได้มา
อืม
เนาะแล้วก็ไม่ให้ใครมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยแม่หนู
รุกรานหรือ
เนี่ย
ทำลายชีวิตแล้วก็
นั่งอยู่เนี่ยชุดเหมือนกันเลยเนี่ยแม่หนูอีกคนนึง
อวัยวะใดๆก็ตามของคนไทย
แม่คนที่สอง
ครับ
คือทุกอวัยวะที่มันสูญเสียไปอ่ะมันคือหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่นะคะอ่ะมาถึงเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรา
ครับ
เป็นนางเอกนะคะที่เขาบอกว่ามารับละครเรื่องใหม่วันนี้จะมีละครเรื่องใหม่นะคะลงแล้วหนึ่งทุ่ม
อ่า
เออตามหารักที่เธอลืม
ครับ
และนางเอกเนี่ยน้องเบสคำสิงห์เนี่ยเธอบอกว่าครั้งนี้เป็นการพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่
ครับ
เข้ามาในวงการบันเทิงยังไม่เคยรับบทบาทนี้มาก่อน
เหรอ
จริงก็ทุกเรื่องตามหาแต่แม่เรื่องนี้ตามหาพ่อ
อ๋อ โอ้เบสเมื่อไหร่จะพร้อมหน้าแล้วลูก
เมื่อไหร่ครอบครัวจะอยู่ด้วยกัน
ต้องถามเบสอยู่นี่แล้วเบสสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
า
ชีวิต
ค่ะ
เออ
ต้องตามหานะ
จริงค่ะ
ตอบคำถามพี่แจ็คว่าทำไมชีวิตเราเนี่ยเวลาเราเล่นละครเนี่ยเราไม่เคยสมหวังเลยเรื่อง
เออ
อย่าว่าแต่ในละครเลยค่ะชีวิต
ครอบครัว
อ่ะ
จริงก็ตามหา
อุ้ย เอาแล้วไง
เฮ้ยต้องกด sound effect บูมเลยนะ
เอาแล้วไง
ตามหาทุกอย่าง
บูม เอ
เอ
แม่ก็
อ
อ
รู้ดีนี่นี่แม่พูดแบบ
ไม่
อะไร
พูดพูดไม่ตรงนะเขาบอกว่านี่
อะไรอะไร ฉันไม่เคยถามตรงคำถามอยู่แล้ว
แม่บอกว่าเป็นพลิกบทบาทอะไร
อะไรที่บทบาทก็คือเข้าวงการมามีแต่ตามหาแม่
ใช่
แล้วเรื่องนี้ตามหาพ่อ
ก็พลิกไงไม่ไม่ไม่ได้ตามหาแม่แล้วตามหาพ่อบ้าง
อ่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้